อ่างั้นน่าจะเริ่มต้นเลยละกันเพื่อไม่ให้เสียเวลา อย่างแรกฉันจะแจ้งแบบนี้ก่อน ใครที่เป็น prefect อยู่แล้วและคิดว่าตัวเองยังเป็นสลับไม้กวาดอยู่ ก็แยกออกมาได้เลย เพราะว่าเราจะไม่ทำตำแหน่งที่ทับซ้อนกัน หรือใครที่มีหน้าที่อื่นที่ต้องใช้เวลามากๆ เช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะเดินถอยหลังออกไปได้เลย เพราะว่าพวกคุณเองต้องตัดสินใจให้ดี เพราะหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆ ถึงศาสตราจารย์ใหญ่จะบอกว่าอาจจะไม่ได้ไปสู้รบตบมือกับใคร แต่อย่างอย่างแรกเลยพวกคุณต้องเป็น หน่วยลาดตระเวนหรืออะไรก็ตามที่คอยเฝ้าระวังเกี่ยวกับความปลอดภัยของทางโรงเรียนเรา อันนี้มีใครมีตำแหน่งทับซ้อนอะไรบ้างไหม และมีตำแหน่งอื่นที่คิดว่าสำคัญมากกว่าตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะเป็น ประธานกลุ่มหรือรวมตัวกันทำอะไรบางอย่าง อันนี้ฉันแนะนำแบบนี้จริงๆ เอาล่ะอย่างที่บอกไปแล้วว่าไม่มีเนาะน่าจะเป็นทั้งหมดนี้เลยที่จะทำการเข้าร่วม มีเด็กปีหนึ่งหรือเปล่า เด็กปีหนึ่งแยกซ้ายออกมาอีกกองหนึ่งเลย
เดียขอสับที่หน่อย
ตัดแถวก็ได้นะไม่จำเป็นต้องยาวขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าฉันบอกย้ายมาแถวหนึ่งก็แถวหนึ่งจริงๆเนาะเป็นเรื่องที่ดีจังเลย
จำได้ขอสับที่หน่อย
ต่อแถวผู้หญิง
คุณทราบหรือเปล่าเด็กปีหนึ่งว่า หน่วยลาดตระเวนหรือกองกำลังเนี้ยจริงๆทางศาสตราจารย์อยากให้เรียกว่าหน่วยมากกว่า
ได้ไหมได้ครับได้
มีไว้เพื่ออะไรน่ะถึงได้มาสมัครน่ะ
พอพอทราบครับ
เอาว่ามาไหนใครตอบได้บ้าง
เอ่อเพื่อตรวจดูรอบปราสาทว่ามีสิ่งอันตรายอะไรบ้างครับ
แต่พวกคุณพวกคุณจะสามารถทำได้แต่เป็นเพียงแค่เด็กปีหนึ่งเอง
อาจจะช่วยซัพพอร์ตรุ่นพี่ได้ค่ะ
อ่า โอเค งั้นก็หมายความว่าจริงๆก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเป็น
ไม่ได้พี่คาเทียเขาไปยืนทำไมวะ
หน้าที่หลักสินะถูกต้องไหมแต่ที่ฉันพูดอยู่แล้ววิ่งออกไปคืออะไรฉันไม่เข้าใจ อ่า
เขาอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่า
ก็ดีแล้วจะได้ไม่เสียเวลา
ให้ผมไปถามได้ไหมครับศาสตราจารย์
ใครช่วยยกมือให้ฉันหน่อย อ่ะเชิญ
เดี๋ยวผมไปถามให้นะครับศาสตราจารย์
เชิญเชิญเชิญชื่ออะไรนะแล้วก็ถามได้เลย
ไซรัสครับ
วิ่งไปไหนตอนไหนแล้วหรือเปล่า
อภิทัศน์
เขาบอกขอถามหรือขอผ่าน
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปถามให้
ให้นะคะ
เดี๋ยวไปถามให้ครับ
อ๋อ อ๋อฉันจะบ้าตาย ไม่จำเป็นหรอก <laughs> จริงๆเอาเถอะ ว่าแต่จริงเด็ก beauxbatons นี่เป็นอะไรที่มันดูน่าตลกดีจังเลยดูน่ารักกว่าเด็กฮอกวอตส์ตั้งเยอะดูใส่ซื่อกว่าอีกแล้วเราจะเอาแค่เด็กปีหนึ่งดีดูน่าจะไม่ใช่เด็กที่โกหกเราและสร้างความวุ่นวายกับทางพวกเรานะคุณเซอร์เพนไทน์ และดูน่าจะน่าเชื่อถือมากกว่าถ้าเขาบอกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเราสามารถเชื่อถือได้มากกว่าเด็กโรงเรียนปัจจุบันของเราได้ตั้งเยอะเลยเพราะลองมองไปดูแต่ละคนดูสิ เป็นเด็กที่สร้างความวุ่นวายกันมาทั้งนั้นเลย
แต่เขาเพิ่งอยู่ปีหนึ่ง
ในหลายๆคนก็ทำผิดกฎ ของทางโรงเรียน อาจจะมีบางคนที่ไม่เคยทำผิดกฎแต่ก็อาจจะไม่เคยโดนลงโทษ
ลายยังไม่ออกครับ เดี๋ยวรอลายออกก่อน เดี๋ยวศาสตราจารย์น่าจะเหนื่อย
ตะโกนน่าจะไม่ได้ยินนะ
ทำไมถึงเราเพื่อเปิด
นายนั่นแหละ
ให้พูดอะไรก็ยกมือได้เลยเหมือนว่าเราจะ เห็นคนคุ้นๆจังเลยนะคุณจูริโอเหรอคุณไม่ได้เป็น prefect เหรอ
ไม่ได้เป็นครับ
น่าตลกนะ เอาล่ะงั้น เราจะเริ่มคัดจากจริงจังเลยแล้วกันเอาล่ะเด็กปีหนึ่งเชิญคุณไปยืนอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาก่อนได้เลยอย่างแรกเลยฉันมั่นใจว่าพวกคุณไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะสามารถประจำการหรืออะไรได้ก็ตาม และ คุณอาจจะไม่เคยผ่านอะไรแบบเด็กนักเรียนของทางฮอกวอตส์มาเช่นเดียวกันแต่เราจะไม่ได้ตัดโอกาสคุณฉันคิดว่าอาจจะมีพื้นที่บางอย่างที่เหมาะสมกับคุณจริงไหมคุณเซอร์เพนไทน์
มีตัวสำรองไว้ก็ดีคุณโซเฟีย เอาล่ะเด็กปีหนึ่งได้ยินฉันหรือเปล่า
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ฉันแนะนำให้พวกเธอไปหลบอยู่ด้านข้างน่าจะดีกว่า
รับทราบค่ะ
อะไรโอ้สวัสดีฮะศาสตราจารย์ใหญ่ศาสตราจารย์ใหญ่มาเด็ก
อ้าวสวัสดีจ้ะอ้าวสวัสดีสวัสดีฉันแค่มาดูกัน อะไรนะคัดเลือกใช่ไหม
ใช่นะฮะอย่างแรกเราต้องได้เด็กที่มีความรับผิดชอบ อ่ะก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเข้าเวรยามหรือการเฝ้าระวังของทาง พระราชวังของเราให้เรียบร้อยเพราะพวกคุณจะได้ตัดสินใจอีกรอบหนึ่งอย่างแรกเราจะแบ่งการเฝ้าเวรยามเป็นทั้งหมดสองช่วงช่วงยามวิกาลและไม่ใช่ช่วงยามวิกาลคือตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น
ดูแฟรี่
แล้วก็จะเป็นหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า
มีบางคนที่ถูกแฟรี่รับเลือกด้วย
กันอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแน่นอนเราต้องการเด็กนักเรียนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ไม่ละทิ้งงานและพร้อมที่จะเสียสละบางอย่างของตนเองเพื่อ ความปลอดภัยของทางส่วนรวมแต่อย่าลืมพวกคุณเองบางส่วนเองต้องมีการไปเรียนในใช้ชีวิตตามปกติบ้างเช่นเดียวกัน เราเลยมีความจำเป็นต้องรับจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนเรื่องความปลอดภัย เรามั่นใจแน่นอนว่าถ้าพวกคุณไม่ทำผิดกฎหรือออกไปข้างนอก ก็ยังปลอดภัยอยู่ดีเนื่องจากรั้วหนามของทางพวกเราเองค่อนข้างที่จะแน่นหนาพอสมควรเลย พวกมันไม่น่าจะสามารถบุกมาได้ง่ายๆแต่เราก็ไม่สามารถปล่อยปละละเลยได้แน่นอนเนื่องจากว่าวันนั้นเองตัวมันใหญ่มากๆตอนแรกฉันคิดว่าทางศาสตราจารย์ใหญ่อาจจะแค่ขู่เฉยๆให้เด็กกลัวแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่คำขู่ เราต้องการเด็กทั้งหมด ห้าสิบถึงหกสิบ คนช่วยนับให้ฉันหน่อยได้ไหมว่าตรงนี้มีอยู่ทั้งหมดกี่คน
ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า คนถ้ายังไม่รวมที่เพิ่ง
ขออนุญาตเข้าแถวได้ไหมครับ
ได้สิไหนใครเข้าแถวอะไร
ขอบคุณครับ
อนุญาตครับ ห้าคน
เบนสายตามองไปที่ว่าหาไหนวะ กาเซียเคลิน
เอาล่ะ แบ่งเป็นสิบคนกลุ่มละสิบคน เอาล่ะจับคู่ได้เลยจ้ะกลุ่มละสิบคน จับกลุ่มได้เลยคุณสนิทกับใครอยู่กลุ่มนั้นได้เลยนะคุณเป็นเพื่อนกับใครอยากอยู่กับใครอยากทำงานกับใครคุณสามารถจับกลุ่มได้
แวนทอน
แบบว่า มี
กลุ่มเรานี่กลุ่มเรานี่
อะไรยังมา
แม่ขวาตัวเลย
กี่คนละ
ถ้า มัน
ห้า
ไม่ครบสิบกลุ่มในสุ่มหนึ่งไม่ครบ
กลุ่มนี้ขาด
ห้าคน
กลุ่มนี้พี่ขาดห้ามาเราดีมา เอามาพี่โอ๊ต
เร็วผมอยู่ตรง
แปด
ฉันไม่อยากอยู่
เท่าไหร่ละ
ฝั่งนี้ขอโทษครับ
โอเคมาผมยังลองนับดูสิ
แค่ยังไม่ครบไหมครับ
พันหนึ่ง ครบแล้ว
โอเคเยี่ยม
สวย แล้วบันเทิงนอกแน่
รอดีคนเดียวก็พอมั้งวิ่งเข้าไปซัด
ทราบเรื่องอะไร
ฮะ
รอดี
นาดีเอาเลย
นานนานอยู่
ป้าเขาเปลี่ยนกฎให้สู้กันเอง
อ้าว
เออหาแตกเลยทีนี้
สิ
ที่ต้องไปทำการขอโทษอะไรใครที่หมู่บ้าน
คือ ที่ผมเคยได้ยินมาคือแบบว่าคุณวิเวียนเขาพูดถึงคือแบบว่าจะมีแบบว่าเฝ้ากับมีสำรวจคือแบบว่า
ใช่
ผม
อาจารย์วิเวียนให้ที่พี่มาแบบ
เอาล่ะสำหรับเงื่อนไขในการต่อสู้ในการคัดเลือก
ต่อสู้
กลุ่มที่อยู่ตรงหน้าฉันจะต้องได้คาถา
เข้าแถว
อย่างไรก็ได้ที่ทำให้ฉันนั้นต้องสลบไปนะจ๊ะ
เราไปขวาสุดเลย
สบายละทั้งนั้น
เขาบอกอะไรนะคาถาอะไรนะ
ไล่ใส่
ไล่
ฉันจะไปรอที่ตรงสะพานแบบโกหก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ฉันพูดไปอย่างนั้น
ใช้เทเลบรรทัดนะ
ใช่ใช่อย่าเลย
ทำหน้าเลยจะเรียก
นี่ไง การคัดเลือกก็คือถ้าใครสามารถจับตัวมิสเตอร์พัมกินได้ผู้นั้นก็จะได้รับการคัดเลือกล่ะ
เอาวะ
อ๋อแต่จริง ดีจังเลยเอาแต่พันกินเองจะได้ผอมลงและแข็งแรงด้วยเอาแต่เอาให้เตรียมตัวให้พร้อม ไหนครบหรือยังเข้าแถวกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก็ดีจังความคิดจะได้เลิกหนังหนังเยอะ
ซ้ายสุดของฉันคือกลุ่มหนึ่งนะ แล้วก็นับมาเป็นจนกลุ่มสองเรื่อยๆเลยจำกลุ่มตัวเองให้ดีว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน
ไอ้วัยรุ่นเรากลุ่มหนึ่งนะจำหน้ากันได้
โอเคกลุ่มหนึ่ง
เย่
กลุ่มคุณจูริโอคือกลุ่มหนึ่งนะ
เรากลุ่มสอง
คุณฟอสเตอร์กลุ่มสองคุณเอลฟีด้ากลุ่มสามคุณอานกลุ่มสี่ใครเนี่ย คุณดิเซน่าเหรอ คุณคุ้นจังเลย ใช่ไหม กลุ่มห้าจ้ะ คุณเพตันกลุ่มหก
ครับ
กลุ่มสโตนฮาร์ด
ครับผม
สโตนฮาร์ดนี่ชื่อเหมือนคนหนึ่งเลยนะ
อ่าเลกูลัสวอร์เดนสโตนฮาร์ดหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ คุณกลุ่มเจ็ดคุณจะเป็นเหมือนพี่คุณไหมเนี่ยชอบสร้างความเดือดร้อน
อ่ามันอยู่ที่เขาครับ
คุณมอร์เวนคุณแปดนะ โอเคแหละอ้าวเด็กๆทุกคน
สวัสดีครับ
ที่ไม่ใช่กลุ่มหนึ่ง เชิญหลบขึ้นไปซ้ายหรือขวาได้เลย
เฮ้ยนี่เราเริ่มก่อนเลยเนี่ย
กติกา ง่ายๆเลย เราจะเอาเพียงสามคนจากกลุ่มหนึ่งสิทธิ์ขึ้นมาได้เลย
ฮะ
สู้กันเอง
ฮะ
ฮิยูกิ
อาราศาสตราจารย์ทุกท่านเชิญด้านบนกันดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เราจะอธิบายกติกาให้ฟังเราจะให้เวลาคุณเพียงห้านาที
ไปอยู่บนที่นั่งให้
สู้กันเองอย่างนั้นเหรอ
เราต้องการผู้ที่รอด
พี่บิสกี้ผมหน่อย
เตรียมไม้กระสิทธิ์ของคุณให้เรียบร้อย
บิสกี้
ถ้าฉันบอกเริ่มเมื่อไหร่ก็เริ่มได้เลยอย่าออกนอกบริเวณลานนี้นะ
อ๋อสวัสดีจ้ะ
เราสู้กันเองใช่ไหมสรุป
อ๋อคุณพิเจตันนี่ตายจริง
ไอสัตว์
นะ
ฉันได้รอคอยการโต้วาทีจากคุณทีเดียวเลยนะรายชื่อคนในทีมของคุณนี่ช่างเป็นรายชื่อที่มีแต่คนที่ดีๆและก็มีแต่คนที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
เอาล่ะหยิบไม้กายสิทธิ์ให้เรียบร้อยถ้าพร้อมแล้วให้ทำการชูไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาไว้ในท่าที่เตรียมพร้อม
โอเค พอย
ฝั่งทางยี่สิบแปดตระกูลศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่มีพวกคุณเป็น
สู้ๆแบ็ค
เสนอใช่ไหม
เอาล่ะเริ่มได้
เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากแล้วก็สนุกมาก
อย่า ไอสัตว์เอ้ย กูทำไม่ลงอ่ะ
ทางผิดหวังกับพวก
เอาวะต้องเข้มแข็งเข้าไว้
ออกมาจากสนามเลยเนี่ย
เขาไม่ทำเรา
เดี๋ยวแบบว่าเราโดนคาถาเดี๋ยวแบบว่าโดนลูกหลงเดี๋ยวจะเจ็บตัว
ดูสิ ทีละคนทีละคนก่อนเว้ยทีละคนก่อนเว้ย ทีละคนก่อนเว้ย สวิตไฟ นี่ไปคัดพัทรัต
คุณโรเบิร์ตตกน้ำแล้วน่ะเชิญออกมาเถอะ
ขอโทษนะเพื่อน นี่เผาโซ่ ไม่ใช่ นี่เผาโซ่เอา ยังไม่ ขอโทษนะเพื่อน
เก่งมากจังเลยคุณพันพี เหลือกี่คนเนี่ยตอนนี้น่ะ
โพลิโก้ ไม่ อย่าซ้ำกู อ้า อะไรตกมาเป็นเต้า
จริงนะสามคนมารอตรงด้านหน้าคุณอับเบียได้เลย
เอา
อ่ะ เรนเวเต้
เฮ้ยเราติดอันดับหรอเอาดีๆ เย้ ขอบคุณครับศาสตราจารย์
ไปร่วมกับเพื่อน
ครับขอบคุณมากครับ แวนจะได้เข้ารอบเหรอ
ถ้าทำมีคนสลบก่อนที่นายจะสลบ
จริงเหรอ
ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในรอบนี้
เอเวอร์ฮาร์ฉัน
ได้แก่คุณ ชอน กาลาเกอร์ คุณเอเวอร์เดนฟอลคอน คุณโรดิแวนวิลสัน
ฉันอะไรตรงโมเมนตัมลงมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ผมครับอาจารย์
เย้ เย้
อันนี้คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบนั้นไปยืนอยู่ฝั่งโน้นได้เลยตรงฝั่งเดียวกับทางศาสตราจารย์ใหญ่ ส่วนคนที่แพ้ก็ยืนฝั่งโน้นด้วยเช่นเดียวกัน เอาล่ะกลุ่มที่สองเชิญจ้ะมารวมด้านหน้าพวกฉันสองคนได้เลย
ทีนี้เอเวอร์ฮาร์ฉันไม่นึกว่าจะเหลือสามคนแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าผมว่าผมไม่ได้เป็นศาสตราจารย์
หน้าหลังเยอะเกินไปนะ
คุณมอลงไม่มีกลุ่มแยกเหรอครับ
เอาล่ะโทษทีจ้ะเอาล่ะเด็กที่ชนะอยู่ตรงไหนให้มารวมตัวกันตรงกลาง ส่วนเด็กที่แพ้หรือจะแข่งในรอบหน้า
เก่งมากพี่
อะไรก็ตามสามารถยังสมัครในรอบหน้าได้อยู่
ฉันพ่อน้องเอง
คุณคีร่างานของคุณคือจดชื่อให้ฉัน
ได้
เราตั้งแถว
ช่วยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสิบหรือห้าคนก็ได้เป็นแถวและจดชื่อแล้วส่งให้ทางคุณคีร่าให้ฉันหน่อย ประมาณนี้
งั้นแบ่งเป็นบ้านดีกว่า เชื่อฉันแล้วก็จดรายชื่อเลยแล้วก็รวมไว้ที่หนึ่งคนมาแต่ละบ้านเอาตัวแทนมาหนึ่งคนเพื่อจดรายชื่อเด็กของตัวเองแล้วก็ส่งจดหมายนั้นมาให้ฉัน โอเคนะใต้
ส่วนใครที่จะแข่งในรอบหน้าแจ้งด้วยนะ
ที่กลุ่มเราใช่ไหม
เอาไปเลยไว้ชื่อน่ะ
เออพี่เราเวลเขียนเลยว่าไง เออใช่เอาชื่อเลขจดหมาย
บ้าน
แล้วก็เขียนเขียนบนหัวกระดาษว่าบ้านอะไรด้วยนะฉันจะได้รู้ เขียนแค่หัวกระดาษอย่างเดียวว่าบ้านอะไรไม่ต้องเขียนบ้านทุกหลังชื่อทุกคน
ชื่อกับเลขนักเรียนใช่ไหมคะ
Yes ค่ะ
ไม่ไอพอแล้วกัน
โอเคมาชื่อแล้วก็ เลขนักเรียน
กี่โมงพี่ฝากด้วยนะ
เสร็จแล้วให้เอ่อส่งมาให้ฉันที่หนึ่งหกหนึ่งเก้านะ
ใช่ค่ะหนึ่งหกหนึ่งเก้า
คิดฝากด้วยนะคิดเลขจดหมายเลยนะ
บ้านเราต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
ฝากด้วย
ก็จดชื่อรวมกันครับ
ฝากด้วย
ชื่อแล้วก็เลขจดหมายครับ
เออใครพอสามารถ
โอเคอ่าโอเคอ่ะเอออ่ะอ่ะ
แล้วก็ค่อยมารวมกันกัน
เห็นอาจารย์ใหญ่บอกว่ามีชื่อของผู้พิทักษ์ด้วยใช่หรอ
ทั้งหมดน่าจะมีประมาณสี่สิบเอ็ดคนถูกต้องไหมรอบนี้ แต่ก็ไม่อยากจะให้หรอกแต่อยากได้ฟังคำตอบที่มันดีมากกว่านี้สักเท่าหน่อยเท่าหน่อยหน่อยกว่านี้นะอ่ะเชิญ
โรเวลน่าจะต้องส่งมาใหม่นะ
ลากเคี้ยวผ่านแล้ว
หนึ่ง
อืม
แต่ว่าได้บอกชื่อหน้า
แต่ละบ้านช่วยนับจำนวนให้ฉันดูหน่อยจะได้รู้ว่าในรอบของหลังจากบรรดาทำความสะอาดต้องรับเพิ่มอีกกี่คน แล้วว่าใครที่แพ้ในรอบแถวๆนี้ก็ฉันไม่ได้ปิดโอกาสให้กับทางพวกคุณหลังมาดามทำความสะอาด เสร็จเราจะทำการเปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการคัดแล้วคนที่ผ่านการเข้ารอบแล้วก็ให้ standby รออยู่ด้านนอกเราจะพูดถึงเรื่องเงื่อนไขและกติกาทีหลังจากที่มีการคัดเสร็จ
ว่าไม้กายสิทธิ์ของเธออาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกับ
อ๋อไม่เป็นไรเรามีเวลาอยู่นี่เดี๋ยวเราพูดถึงรอบนี้เลยเอาเตรียมตัว ส่งชื่อให้เร็วๆเดี๋ยวจะพาทำการตรวจเดินดูพื้นที่ที่คุณอาจจะต้องทำการเฝ้ารวมถึงจะพูดกฎให้รับทราบ
โอ้ย
เขาเรียกว่าต้องทำความ
โอเค
ระหว่างที่ทำการจดชื่อเนี่ยฉันพูดกฎเลยละกันอย่างแรกพวกคุณรับทราบอยู่แล้วถูกต้องไหมว่าพวกคุณต้องยืนประจำการตามป้อมปราการต่างๆที่อยู่รอบรั้วของทางโรงเรียน
ป้อมปราการอ่า
ทุกๆการทำความสะอาดก็ลองไปดูเรื่อยๆ
เรียบร้อยไหมคะ
ได้เลยจ้ะคงจะไม่มีปัญหา
แต่ปกติแล้วเราจะให้ยืนประมาณป้อมละสองหรือสามคนขึ้นเป็นต้นไปเราจะแบ่งการยืนอยู่เป็นสองช่วงคือ
งั้นแล้วเจอกัน
ช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนเป็นหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นขึ้นเป็นต้นไปสลับเวียนกันไปแบบนั้น
เฮ้ยเฟียวนะ
แล้วก็เราจะมีการตรวจสอบจากบุคลากรและ
เอเวอร์ฮาร์ดรปภ
ในการดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการเดินตรวจตารวมถึงมีทั้ง prefect และสภาในการช่วยประสานงานกับทางพวกคุณเพื่อทำให้พวกคุณสามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น แต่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 เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการตรวจสอบและพบเจอว่าพวกคุณทำเรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่นเช่น
นี่นี่ฟัง
ยืนเล่นนั่งหลับหรืออะไรก็ตามเราจะปลดพวกคุณทันที
โอเค มึงภารกิจนี้สำคัญมากนะเว้ยเชี่ยมันจะเกิดเรื่องราวอะเรื่องลับ
อยู่ไหน
เรื่องร้ายอันตรายใดๆก็ได้นะเว้ย ทำเป็นเล่นนะ กว่าที่เราจะได้รับยศตรงนี้มามันเหนื่อยนะเว้ย เห็นประลองเวทไหม เออ
ชาลอตเล่นจดหมายอะไรนะพี่
ปีหนึ่งอยู่ไหน เด็กปีหนึ่งที่เอาละเด็กปีหนึ่งเดี๋ยวพวกคุณเองเนี่ยจะมีการพูดคุยกันอีกรอบหลังจากมาดามทำความสะอาดทางสถานสปินทาและสถานเอโรดีเองมองว่าพวกคุณอาจจะสามารถช่วยเหลือ support รุ่นพี่ในการประสานงานบางอย่างได้เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งหลังจากมาดามทำความสะอาดตัวสูงจังเลยเรานะ
รับทราบค่ะ
ส่งรายชื่อเรียบร้อยไหมฉันจะได้พาไปดูตรงสิ่งที่พวกคุณอาจจะต้องประจำการกัน
ตอนนี้ส่งมาแล้วสองบ้านค่ะเหลือหนึ่งอีกหนึ่งบ้านน่าจะ เวลา
ได้เลยไม่เป็นไร
ไม่รู้มีคนเยอะจัง
ก็อย่างที่ทางศาสตราจารย์ใหญ่แจ้งหรือเปล่าว่าเขาอาจจะมีการประสานงานดีระหว่างสองหรือสามคน
เออ
อาล่ะคร่าวๆตรงนี้ถ้านับดูน่าจะถึงสี่สิบเอ็ดคนไหมโดยประมาณใช่ไหม ลองนับดูให้หน่อยแต่ละบ้านมีเท่าไหร่
Ombrelune สิบสาม
Ombrelune สิบสามค่ะ
เบลฟูยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองกับบ้านนี้เป็นยี่สิบเจ็ด
สี่สิบคนพอดีครับ
อ่าโอเคสี่สิบคนพอดีแปลว่าถูกต้องแต่ฉันจะพาไปดูจุดที่อาจจะต้องประจำการแล้วก็เดี๋ยวจะมีการรับเพิ่มหลังจากมาทำความสะอาดอยู่แล้วตัวเด็กปีหนึ่งไหนใครจะเป็นคนจดชื่อมาสิ เด็กปีหนึ่งตรงนี้ใครจะเป็นคนรวบรวมรายชื่อ โอเคจ้ะ รวบรวมแล้วส่งมาสองสามสี่แปดด้วยจดหมายฉัน หรือก็ส่งให้ทางคุณคีร่าก่อนคุณคีร่าได้ รวบรวมมาทีเดียวแค่เขียนว่าเด็กปีหนึ่งนะ อ่ะจดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมดังนั้นเราฉันขอพาทางนี้ไปดูก่อนละกันอาตามมาไม่ต้องเป็นระเบียบมากแต่อย่าแตกแถวเดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ที่คุณอาจจะต้องประจำการ
เว้ยเว้ย
เอาล่ะเห็นป้อมปราการตอนด้านโน้นไหม
อะไรนะ
เห็น
เห็นครับ
ทั้งหมดนั่นเลย เห็นไหมป้อมปราการจะเป็นแบบนั้นตามรอบรั้วของทางโรงเรียนเลยเพราะคุณอาจจะต้องประจำการ
เฮีย
ตามรอบรั้วทั้งหมดเลยเห็นหรือเปล่า
เห็น
ทุกฝั่งเลย
ขึ้นไงวะ
เราจะให้คุณประจำการเป็นประมาณกี่คนนะคุณเซอร์เป็นไทยสามหรือเปล่านะวันนั้นที่คุยกันเอาไว้น่ะ สามใช่ไหม
จุดละสามนะ
จุดละสาม โดยประมาณซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทางเด็กนักเรียนปีหนึ่ง แล้วก็ทาง prefect และสภาที่อยากจะทำการช่วยเหลือพวกคุณในการช่วยประสานงานในการที่ทำการส่งเสบียงหรืออะไรบางอย่างให้กับทางพวกคุณที่ทำการประจำการอยู่รวมถึงช่วยการประสานงานบางอย่างและสิ่งสำคัญคือยามวิกาลพวกคุณอาจจะไม่สามารถที่ทำการโยกย้ายเส้นทางได้บ่อยเนื่องจากทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหลบหนีออกไปข้างนอกหรือเป็นข้ออ้าง แต่ประมาณนั้นงั้น ศาสตราจารย์ใหญ่เองกำลังให้เอลซ่อมแซมบันได บันไดที่ใช้สำหรับการปีนขึ้นไปแต่ละจุดให้เรียบร้อยแต่ถ้ามีการซ่อมแซมเสร็จจะมีให้การประจำการทันทีเลย และหลังจากมาดามทำความสะอาดจะมีการเรียกอะไรนะ เรียกพวกคุณอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการนับจำนวนแล้วก็ทำการเช็คอีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันฉันมั่นใจว่าน่าจะมีเกินจำนวนที่เราต้องการแน่นอน ถ้าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรนะที่จะมารอรับฟังเดี๋ยวจะมีการประกาศเรียกหลังจากมาทำความสะอาด เอาไปแยกย้ายไปพักผ่อนได้มีใครจะกล่าวได้ไหมอ๋ออีกคนนึงแต่จริงเมื่อกี้ฉันเห็นคุณเดอร์กูแฟงไปไหนแล้วน่ะ มาด้วยก็ดีเลยฉันอาจจะช่วยทำการขออนุญาตโยนภาระหน้าที่ให้กับคุณช่วยดูแลด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้จะมีทางคุณเซเปนไทคุณวิเวียนคุณอันซารีมคุณมอนโลคุณกอสกุสมนคุณวิเวียนฉันพูดไปแล้วหรือยังแล้วก็จะมีฝ่ายปกครองแบบพวกเราที่แวะเวียนมาช่วยดูแลอยู่แล้วเพราะจริงๆแล้วคุณอาเบเรียสเองก็จะดูแลสภาเป็นหลักฉันก็ prefect พวกเราดูแลกันพวกนี้เป็นหลักแต่สุดท้ายพวกเราอาจจะต้องแวะเวียนมาดูแลเพื่อความเรียบร้อยเช่นเดียวกันเพราะยังไงพวกคุณเองต้องทำงานประสานกับทางสภาและ prefect ด้วยอยู่แล้วในส่วน และอีกอย่างหนึ่งคนที่เป็น สารวัตรไม้กวาดอยู่แล้วตัดสินใจดีๆแล้วกันเพราะตำแหน่งนี้ทางศาสตราจารย์ใหญ่เองบอกว่ามันจะต้องมีอยู่เช่นเดียวกันอาจจะต้องให้พวกคุณเลือกเพียงแค่หนึ่ง แค่นั้นเลยตัดสินใจดีๆนะและคุณกีรานฉันนัดแล้วเหมือนเขาไม่มาเดี๋ยวจะตัดสินใจอีกรอบนึงว่าจะเป็นยังไง
จริงผมว่ามันสำคัญจริง
อย่าลืมนะแต่ละท่านเองฉันมองแล้วนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากหมายถึงความปลอดภัย บางท่านเองที่เราไม่ได้รู้จักสนิทกันมากหรือเป็นศาสตราจารย์ใหม่อาจจะต้องฝากเขาดูแลพวกเขาบ่อยๆหน่อยเพราะฉันไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรที่เป็นเรื่องน่าปวดหัวเช่นพาเด็กเล่นหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ฉันคิดว่าคงจะมีแค่นี้ใช่ไหมงั้นเราแยกย้ายกันดีกว่า
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวฉันอาจจะต้องไปรอตรงแถวนั้นเพื่อทำการเตรียมรับสมัครอีกรอบหนึ่ง
ที่เขามาถาม
เด็กปีหนึ่งส่งรายชื่อมาแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาพร้อมกันนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมีการเรียกมาพร้อมกันเลย
คุณโซเฟียหนูส่งให้แล้วนะคะ
ครับคุณจ่าคุณกีราทำงานแบบนี้ได้ดีมากเลยนะ
แยกย้ายเหรอคะ
เราจะนักเรียนแยกย้ายได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับศาสตราจารย์ จู
ส่วนเด็กประมาณเองเนี่ยจะ
พี่จูผมจะต้องไปพักก่อนนะครับถ้า
อ๋อเจอกันน้อง
ขานชื่อหรืออะไรฝากบอกชื่อผมด้วยนะ
ได้ได้ได้
เหมาะกับการต่อ
ได้ได้
เนี่ยนะครับพี่เบิร์ดไปเจอกันครับพี่จูครับ
ไปเจอกันเจอกัน
เฮ้ย
ไปเจอกันนะ
ฉันต้องไปพักแล้วฝากถ้าสมมติเขาขานชื่อหรืออะไรลงชื่อฉันไปด้วยนะ
โอเคได้
นี่ครับตัวจดหมายด้วยมาก็ได้ขอบคุณมาก
ได้เจอกัน
ว้าวพี่ชาย
นี่ขอบคุณทุก sub ทุกปิดนะครับขอบคุณทุกการ sub ด้วยวาจาอะไรไม่ดีไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับผมไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีขอบคุณทุกคนมากๆลุยลุยลุย